มีขายส่งต่างจังหวัดไหม
ดูหน้าเพจมีเป็นรอบเพจร้านชามแล้วพอบอกมีรอบต่างจังหวัดเนี่ยให้ add ไลน์อันไหนก็ add ไลน์อันนั้นนะคุณลูกค้านะไม่ใช่ตีหนึ่งก็โทรหาตีสองก็โทรหากูตีสามก็อยากจะกินลูกชิ้นก็กูก็ไม่ต้องนอนบางทีตีห้าปลุกกูแล้วปลุกกูทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหิวขนาดนั้นเลย
ก็นั่นน่ะดิตีห้าตีห้าครึ่งเหรอร้านชามเชฟอ้อยหรือเปล่าคะบอกใช่ค่ะสนใจสั่งลูกชิ้นโอ้โหกูวางเลยเนี่ยมึงดูเวลาในโทรศัพท์กูได้เลยกูไม่โม้ตีห้าเนี่ยโทรหากูแล้ว
ก็คือให้ติดตามทางเพจร้านชาม
ไปดูติดตามเพจว่าจองออนไลน์เขาจองยังไงนะรับหิ้วต้องจองตรงตรงไหนอะไรยังไง walk in ต้องมาได้กี่โมงอย่างวันนี้บอกแล้ว walk in เปิดสี่โมงหรือ สิบหกนาฬิกาเขียนด้วยนะเปิดรอบแรก สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์อย่ายืนรอถ้ายืนอย่ามีปัญหาไม่ได้อะไรแต่ว่ามาแล้วไม่ได้เดี๋ยวก็ด่ากันอีก
แม่อ้อยเป็นคนชอบคนพูดจาดีๆ
กูก็ไม่พูดดีกับใครหรอกแต่พูดจากับกูดีหน่อย
เอาใจยากจังวะตอนนี้ลามมาด่าแอดมินครัวปึงปังเละเทะหมดแล้ว
ก็สมควรแล้วไง
ไม่เกี่ยวอะไรด้วยรอนานค่ะอย่างนี้เลย
ก็ต้องรอไหมอ่ะคือนี่จะบอกว่านะของไม่อร่อยอ่ะมันก็ต้องรอมันไม่ได้อร่อยหรอกลูกชิ้นมันก็คือลูกชิ้นทั่วไปนี่แหละแต่ถ้าจะมาอยากจะมาลองเอ้ยลูกชิ้นเชฟอ้อยอย่า demand มานะว่าลูกชิ้นเชฟอ้อยมันต้องอร่อยเป็นเชฟอะไรอย่างเงี้ยอย่า demand มานะพอกินเข้าไปไม่อร่อยไม่ถูกใจมึงด่ากูกูด่ากลับกูตบด้วยนะกูจะบอกให้
แป๊บแป๊บนึง demand คืออะไร
คือ demand สูงความต้องการไงอุ้ย demand ว่า demand เออคาดหวังต้องการแบบลูกชิ้นเชฟอ้อยนี่ต้องอร่อยแน่เพราะคนเป็นเชฟกูก็คนถูกไหม
คิดค่าส่งเท่าไหร่คะถ้าส่งต่างจังหวัด
ออกเอง
ออกเองหมายถึงแม่ออกเอง
นี่นะจะบอกนะลูกชิ้นเนี่ยส่งต่างจังหวัดไหมส่งผู้บริโภคต้องออกเองออกค่าส่งเองบางทีนะส่งไปยะลาอย่างเงี้ยไม่สมควรจะสั่งเพราะว่าไม่มีห้องเย็นที่ไหนไปกูต้องคืนเงินไปเนี่ยกูเพิ่งฉลาดยะลาสั่งกูไปถุงเสียค่าส่งสามร้อยห้าสิบบอกยอมเสียกูก็งงพอกูไปส่งห้องเย็นห้องเย็นบอกไม่ไปสักเจ้ากูต้องโอนเงินคืนอีก
เขาไม่รับถุงเดียว
เขาไม่รับเออไม่ใช่เขาไม่รับถุงเดียวเขาไม่ไป
เขาไม่ไปที่เขามาไปยะลา
เขาไม่ไปยะลาเลย
ใช่มึงเข้าใจยัง
งั้นเราก็เปลี่ยนใหม่เราก็จัดแผนไปทำลูกชิ้นที่เบตงไปเลย
โอ้กูไม่ไปหรอกอะไรที่ลำบากกับชีวิตกูแก่อายุจนปูนนี้หกสิบกว่ากูต้องกระเสือกกระสนเหรอไปตรงนู้นไปตรงนี้เพื่อเพื่อสนองนิดคนอื่นเหรอไม่ใช่แต่เวลากูอยากได้แล้วไม่มีใครสนองนิดกูเลยอะ
เปิดขายแฟรนไชส์ลูกชิ้นไหมคะ
เปิดไหมเปิด เปิด
มันสั้นไปปะ
ก็ยังไม่ได้พูด
ขายยังไงราคาเท่าไหร่
สองแสนห้าราคาเดียวอย่ามาถามรับแค่จังหวัดละหนึ่งคนอย่ามาจ้อแจ๊ะ
คืออันนี้มีความสับสนมากเพราะว่าถ้าเข้ามาในครัวปึงปังใช่ไหมตอนนั้นอะเราถ่ายคลิปกันตอนแรกๆ
อันนั้นเลิกไปแล้วปัญหาเยอะเพราะกูบอกขาย สองหมื่นห้าพัน อ้าวทำไมขาย สองหมื่นห้าพัน ขายถูกจังเลยมันจะได้ดีเหรอส่งลูกชิ้นยังไงแล้วจะต้องเอาวัตถุดิบที่ไหนกูจบเลยกูขายถูกก็จะให้กูส่งวัตถุดิบให้อีกไอสัตว์แล้วกูจะเหลือเหี้ยอะไรล่ะกูก็ต้องขายที่นามาช่วยพวกมึงไหมได้เครื่องมือไหมได้เครื่องปั้นอ้าวสองหมื่นห้าพันทำไมไม่ให้เครื่องปั้น สองหมื่นห้าพัน มึงเอาเครื่องปั้นเหรอเครื่องปั้นกูตัวเป็นแสนไอสัตว์มึงเอามาฟรีเลยดีไหม
ก็คือตอนนี้ขายแฟรนไชส์ละค่ะ
สองแสนห้าพันราคาเดียวได้เครื่องบดสาบตัวสิบโล
ละเอียดนิดนึงเพราะว่า ครั้งที่แล้วที่แม่บอกว่าขาย สองหมื่นห้าพัน เนี่ยคือบูธบูธหนึ่ง
ใช่
บูธบูธหนึ่งเนี่ยในกรุงเทพในในจังหวัดหนึ่งอาจจะมีห้าสิบเจ้าก็ได้แต่อันเนี้ยไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่
อันนี้คือเจ้าเดียวต่อหนึ่งจังหวัด
เจ้าเดียวเลยเจ้าเดียวคนเดียวมึงจะไปขายต่อก็เรื่องของมึง
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขามาเม้นบอกว่าอุ้ยหลอกหรือเปล่า
อ๋อกูไม่ได้หลอกสองหมื่นห้ากูขายทุกคนเลยในจังหวัดอ่ะพันคนกูก็ขายมึงก็ไปขายแข่งกันดีแต่อันนี้กูขายเจ้าเดียวสองแสนห้ากูขายเจ้าเดียวเลยจบ
แล้วก็ไปจัดการเอาเองจะไปแตก
ไปจัดการเอาเอง
สองแสนสองแสนห้านี้จะได้อะไรบ้างคะ
ง่ายๆเลยสองแสนห้าได้เครื่องบดสับตัวใหญ่ได้เครื่องปั้นตัวใหญ่ที่เชฟใช้อยู่สูตรลูกชิ้นสูตรน้ำจิ้มแต่มีอย่างหนึ่งคือต้องทำสัญญาเรื่องการที่ว่าถ้าเอาของเราแล้วเนี่ยห้ามเอาของคนอื่นมาขายเพราะว่าเชฟให้ใช้โลโก้ให้ใช้แบรนด์เชฟ
ไม่ถ้าซื้อแฟรนไชส์จังหวัดหนึ่งก็คือห้ามขายข้ามจังหวัดด้วยใช่ไหม
ห้ามขายดิมึงอย่าโลภมากทำไมอ่ะแต่ถ้าจังหวัดนั้นไม่มีแฟรนไชส์ของเชฟอยู่คุณสามารถไปขายได้อย่างเช่นซื้อพิโลกนครสวรรค์ไม่มีทั้งภาคไม่มีมึงจะไปขายที่ไหนก็เรื่องของมึง
ก็คือขายได้ อ่ะแล้วขายแล้วต้องมาแบ่งเปอร์เซ็นต์เชฟอ้อย
มึงไม่ต้องมาแบ่งกูหรอกกูรวยอยู่แล้วไม่ต้องเสือกไม่อยากได้ของพวกมึงแบ่งกูทำไม
เหมือนกูมาถามให้เขาด่าแทนคน
เชฟขายลูกชิ้นหมูเนื้อหรือไก่คะ
กูขายหมู
สรุป
ตอนนี้ขายแต่ลูกชิ้นหมูอย่างเดียวเลย
หมูอย่างเดียว
อ่ะเนื้อไก่ไม่ขายแล้ว
ไม่ทันกูทำไม่ทัน
ต้องต้องพูดให้ละเอียดนะเพราะว่าตอนที่ทำลูก
ทำไม่ทันก็พูดละเอียดแล้วไงว่ากูทำไม่ทันแต่ถ้ากูเปิดโรงงานกูอาจจะทำแต่ตอนนี้กูขายหมูอย่างเดียวเพราะกูทำไม่ทัน
ความหมาย มันมีประเด็นอย่างนี้มันมีประเด็นคือว่าสมมติซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วอ่ะจะขายได้เฉพาะลูกชิ้นหมูอย่างเดียวหรือเปล่าถ้าเกิดเขาเอาสูตรเดียวกันไปทำเนื้อทำไก่
ประเด็นไหนอีกอะ ฟัง ฟังถ้ามึงซื้อแฟรนไชส์เชฟไปใช่ไหมมึงจะไปขายมึงเอาสูตรเนี้ยไปผสมเป็นเนื้อก็แล้วแต่มึงถ้ามันแดกได้
เอา
จบ แล้วมึงจะไปแปลงสูตรถ้ามันแดกได้ก็จบแต่มึงอยากเพี้ยนสูตรกูเยอะนะกูรู้นะ
ถ้าผสมสูตรเดียวกันกับเนื้อมันกินได้ปะล่ะ
มันก็กินได้แหละแต่มันจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้เรื่องของมึง
แล้วถ้าผสมกับไก่อ่ะ
มันก็กินได้แหละแต่มันจะอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ก็เรื่องของมึง
อันนี้ก็เก็บไว้เป็นคำถามในหัวต่อไปก็แล้วกัน
เออ ก็แล้วแต่มึงอย่ามาถามกูเยอะเรื่องอย่างเงี้ยมึงซื้อไปแล้วก็จบไหมมึงก็ไปขายได้มึงยังจะมันจะต้องไปแตกแขนงให้มึงเหนื่อยทำไมวะ
เป็นวันแรกที่กูรู้สึกเหนื่อยกว่ากว่าเป็นพิธีกรต่อ